จับภาพหน้าจอจับภาพหน้าจอเปิดใช้การจับภาพหน้าจอเปิดสวิตช์1จาก7อยู่ในรายการ7รายการ
สวัสดีครับ นี่คือช่อง YouTube ของดีเจต่าย ผู้ชายสายไอทีนะครับ สายไอทีแม่ ก็มาวันนี้นะครับ มีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมหลาย ๆ ท่านเลยนะครับ สอบถามเกี่ยวกับการล็อกอินนะครับล็อกอินแอป tech freedom นะครับ tech freedom นะครับ ว่าล็อกอินไม่ผ่านทำไมถึงไม่ผ่านเพราะอะไรนะครับ ทำไมถึงไม่ผ่านนะครับหนึ่ง ในการที่ล็อกอินไม่ผ่านเนี่ยเราอาจจะใส่อีเมลหรือ password ไม่ถูกต้องนะครับ ในกรณีที่เรา ล็อกอินผ่านอีเมลนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ เราจะล็อกอินผ่าน Google นะครับแหมมีเสียง background ก็ต้องขออภัยด้วยเนาะวันนี้เพราะว่าทำสดๆร้อนๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าวิธีการล็อกอินเป็นอย่างไรกับ tech freedom
หน้าแรก
นะครับผม
เสียง
เดี๋ยวเรามาดูกันครับ
ฟัส
Spot. Tech Freedom.
ตอนนี้เราอยู่ที่ Tech Freedom เราติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราติดตั้งเรียบร้อยให้เรา double tap เข้าไปครับ
หน้าจอหลัก2จาก2
Welcome. Logo of Tech Freedom contains text. TF.
รูปภาพ
มันก็จะบอกว่า Welcome to the Tech Freedom นะครับ เราปัดไปดูครับ ปัดไปทางขวาเลยครับ
Welcome to Tech Freedom for Visually Impaired.
ส่วนหัว
Tech Freedom for Visually Impaired is an Android app that is free to use and has no ads to ensure ease of use for the visually impaired while navigating the app.
ตรงนี้เขาก็จะบอกคุณลักษณะของแอปต่างๆ ว่า ทำมาเพื่ออะไรเพื่อใคร เนาะแอปนี้ก็บอกตรงๆแล้วนะ Visual Impair ก็คือคนพิการทางสายตาครับ
It is a multi-feature Android app.
It is multi feature ก็คือมีหลายๆ ฟังก์ชันนะครับ มีหลายๆ ฟังก์ชันให้เราเลือกใช้นะครับปัดต่อไปครับ
Our app includes features like cache, document and image reader, TTS engine, and much more.
ก็จะแนะนำว่ามีอะไรบ้างที่สำคัญสำคัญก็มีCache Reader Document Reader App Backup แล้วก็อื่นๆ แล้วก็ที่สำคัญคือมี TTS เป็นของตัวเองด้วยนะครับ อ่ะ ปัดต่อครับ
Made with love in India.
ด้วยใจของ ชาวอินเดียที่ทำแอปนี้ขึ้นไป Make Love นะครับ
Login.
ปุ่ม
Made with love in India.
Make อะไรนะ
Login. Made with love in India.
Make with Love at India ก็คือผลิตที่อินเดียนั่นเอง เนาะแอปนี้น่าใช้นะครับอ่ะ เดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการล็อกอินครับ
Login.
ปุ่ม
ปัดมาเรื่อยๆจะเจอคำว่าล็อกอินปุ่มนะครับอีกครั้งหนึ่ง
Login.
ปุ่ม
นะครับเรา double tap เข้าไปเลย
Login. Login with Google.
ปุ่มอยู่ในรายการ
อันแรกนะครับ มันจะอยู่ที่ Login with Google ปัดไปครับ
Login with email.
ปุ่ม
Login with email นะครับ แต่ผมแนะนำให้ Login with Google นะครับ ปัดกลับมาครับ
Login with Google.
ปุ่ม
เรา double tap ครับ
Welcome. Tech Freedom. Tech Freedom.
อยู่ด้านบนบริการ
Google Play.
อยู่ด้านล่าง
Login. Login free.
มหภาคไม่อยู่ในรายการ
Profile logged in successfully. Welcome. Tech Freedom.
เปิดลิ้นชักการนำทางปุ่ม
อย่างของผมมันบอกว่า login successfully นะครับ ก็คือ login สำเร็จแล้วนะครับ ส่วนใครที่ทำเป็นครั้งแรกเนี่ยพอแตะเข้าไปที่ Google Login ปุ๊บ มันจะถามให้เราเลือกอีเมล นะครับ ให้เราเลือกบัญชีที่เราจะล็อกอินแล้วก็แตะที่บัญชีนั้นนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะดำเนินการล็อกอินให้ แล้วมันก็จะบอกว่า login successfully เท่านั้นเองครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ <coughs> ขออภัยครับ แล้วก็สามารถใช้ได้อย่างสะดวกสบายนะครับ แล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดเลยแอปนี้ เพราะมีหลายฟังก์ชัน มีหลายเมนูให้ท่านเลือกใช้เลยนะครับ คลิปสั้นๆไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าทำเป็นสดๆร้อนๆเลยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Home. Logo. App. Audio editor.
ปุ่มหน้าแรก
Quick.
รายชื่อแอปโทรศัพท์รายชื่อ เครื่องบันจับภาพหน้าจอ จับภาพหน้าจอจับภาพหน้าจอเปิดใช้การจับภาพหน้าจอเปิดสวิตช์1จาก